สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ อ่า วันนี้นะครับก็จะมีตัวนี้มาแนะนำกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น Helmet Bluetooth Headset นะครับ ก็คือเป็น Bluetooth ติดหมวกกันน็อกนะครับ ตัวนี้ขอแอบบอกไว้เลยนะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ น่าใช้นะครับ เหมาะกับ ท่านที่ขี่มอไซค์แล้วก็ กำลังหาชุดบลูทูธนะครับ ที่เอาไว้ติดในหมวกกันน็อกในแบบที่ราคาไม่แพงมากนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ กล่องเป็นแบบนี้อ่ะเราดูกล่องก่อนละกันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ซื้อมีรูปหูฟังตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแจ้งสเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ทำงานด้วยความถี่เนี่ยนะครับ สองจุดสี่ศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถึง สองจุดสี่แปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้คือช่วง bandwidth ของบลูทูธนะครับ ระยะ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ระยะส่งสัญญาณระหว่างไมค์กับมันก็คือประมาณบวกลบหนึ่งเมตรนะครับ หมายถึงว่าตัวไมค์มันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนในตัวนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ Charging Voltage ก็คือเอ่อใช้แบบใช้แบบชาร์จนะครับ ห้า โวลต์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ทั่วไปแหละ ห้า โวลต์นะครับ Standby Time ได้ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาชาร์จเนี่ยบวกลบ สอง ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นรูปคร่าวๆนะครับ วิธีติดตั้งแล้วก็ปุ่มใช้งานต่างๆ อ่า ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะมีสายชาร์จแบบไมโคร ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็คู่มือหนึ่งอันนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว pad ที่เอาไว้ติดที่หมวกกันน็อกนะครับ อีกสองชิ้น นะครับ รวมถึงตัว Bluetooth Headset เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีไมค์ตรงนี้เป็นขาไมค์แบบดัดได้นะครับ ตัวไมค์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมเป็นปุ่มสั่งงานอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นปลายสายเอาไว้เสียบชาร์จ นะครับ ตัวนี้ถ้า อธิบายง่ายๆนะครับ มันก็คือ หูฟังบลูทูธรูปแบบหนึ่งแหละ เพียงแต่ว่าจากตรงนี้แทนที่ปกติมันจะเป็นหูฟังใช่ไหมครับ เขาก็ ทำมาเป็นลักษณะเป็นเป็นตัวลำโพงแบบนี้แทนเพื่อจะไปติดในหมวกกันน็อกนะครับ โดยที่ข้างหลังเขาก็ติดเป็นตีนตุ๊กแกมานะครับ นี่นะครับสองด้านรวมถึงตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์ก็เป็นขาดัดๆมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับก็ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปติดตั้งให้ทีหนึ่งตัวไมค์ตัวตัวที่มีไมค์นะครับ ตัวหูที่มีไมค์เนี่ย ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โดยปกติเนี่ยไมค์มันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เพราะว่า โดยหลักแล้วนะครับ เราขี่มอไซค์คันเร่งมันอยู่ข้างขวานะครับ เวลาเราจะรับสายเราจะได้ละมือจากแฮนด์เพื่อมารับสายกดตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามันมาอยู่ข้างเนี้ยถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับ มันติดได้แต่ว่าเขาไม่ทำกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจะอยู่ข้างซ้ายนะครับ เพื่อให้ไมค์มันจะดัดอยู่ในโครงหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราขี่ใช่ไหมครับ มือขวาเราบิดคันเร่งอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ละมือซ้ายขึ้นมาเพื่อกดรับสายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตัวหูฟังก็จะเชื่อมต่อกันด้วยสายแบบนี้นะครับ หูซ้ายหูขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายนะครับ วิธีติดตั้งก็คร่าวๆนะครับสำหรับหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มันมีหลุมอย่างเงี้ยหลุมที่เอาไว้ติดพวกบลูทูธพวกนี้มันจะง่ายนะครับ มันจะพอดีหลุม แต่ว่าสำหรับรุ่นเก่าที่ไม่มีก็ติดได้นะครับ โดยที่เราจะยกฟองน้ำบ้านด้านด้านแผ่นในหูนะครับ แล้วก็โทษนะครับ เอาแผ่นนี้ติดเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องถอดมา service ได้นะครับ ก็คือเราจะเอาอันนี้นะครับ ติดเข้าไปที่หมวกกันน็อกนะครับ จากนั้นเอาอันนี้แปะเข้าไปฟืดนะครับ แล้วสายเราก็จะซ่อนอยู่หลังนวมนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาดันอยู่ตรงด้านหน้านะครับ ถ้ามันหมวกแบบ Open Face นะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันหมวกแบบที่เป็นแบบ Full Face นะครับ พวกมีคางเราก็พยายามจะดันให้ตัวนี้มันไปชิดกับคางด้านหน้าไปเลยเวลาเราใส่จะได้ไม่เกี่ยวเอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปวิธีติดตั้งให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้ดูตัวมันไปก่อนละกันนะครับ รวมถึงฟังก์ชันนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ จะเหมือนหูฟังบลูทูธปกติเลยนะครับ ที่เป็นแบบมันจะตัวนี้มันจะไม่เหมือนพวก Vmoto อะไรนะครับ ที่พวกนั้นมันจะมีฟังก์ชัน Intercom นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบหูฟังบลูทูธที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เฉยๆ เพื่อใช้รับสายแล้วก็ฟังเพลงนะครับ โดยที่จะไม่ตัดฟังก์ชัน Intercom ออกไปเพื่อราคาให้ราคามันประหยัดลงนะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะครับ เสียงมันจะดังเหมือนกันนะครับ วิธีเปิดก็คือกดปุ่มรับสาย เอ่อ ปุ่มรับวางสายเนี่ยนะครับ กดค้างลงไป จนมันติดนะครับ เนี่ยมันจะพูดนะครับ power on นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว พอไฟมันกระพริบแบบนี้นะครับ แดงฟ้านี่นะ ทั้งสามปุ่มเลยนะครับ เราก็สามารถเอาโทรศัพท์เรามากดเชื่อมต่อกับตัวมันได้เลยนะครับ เท่านี้เองมันก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อเหมือนหูฟังปกติเลยนะครับ เหมือนหูฟังบลูทูธทั่วไปใช้งานง่ายๆนะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อก็ฟังก์ชันตามปุ่มเนี่ยก็จะเหมือนกับหูฟังบลูทูธทั่วไปนะครับ ก็คือตรงนี้ใช้กดรับหรือวางสายนะครับ ที่เป็นรูปวางสายเนี่ย รวมถึงถ้าเราเล่นเพลงอยู่ปุ่มนี้จะเป็น Play Pause ด้วยนะครับ ในส่วนของสองปุ่มนี้ก็จะเป็นการปรับเสียงดังเบานะครับ รวมถึงการเลื่อนเพลงด้วยในบางโปรแกรมนะครับ ใช้งานง่ายๆแค่นี้ พอหลังจากที่เราใช้งานเสร็จหยุดใช้นะครับ เราก็แค่กดตรงกลางนี้ค้างไว้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะปิดแค่นี้เองใช้งานง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีการชาร์จนะครับ เขาจะมีปลายสายห้อยๆมาด้านนี้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็น ไมโคร ยู เอส บี แบบตัวเมียนะครับ ก็ให้เราทำการเอาสายนี้นะครับ หรือสายไมโครที่เรามีนะครับ เสียบเข้าไปปรับนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยไปเสียบกับอะแดปเตอร์หรือ power bank ก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าเป็นอะแดปเตอร์จะจ่ายชาร์จไฟได้เต็มกว่านะครับ เพราะว่าพวกนี้อะแดปเตอร์มันมันจะจ่ายไฟตลอดนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการชาร์จอุปกรณ์ที่มันกินไฟต่ำๆนะครับ ถ้าเราจะไปใช้ power bank ชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จได้นิดนึงแล้วเดี๋ยว ใน power bank บางรุ่นมันจะตัดนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถชาร์จอะไรที่มันกินไฟน้อยๆได้ นะครับ ทีนี้ก็คู่มือนะครับ ในส่วนคู่มือเขาทำมาดีนะครับ ก็จะบอกว่า อะไรคืออะไรบ้างนะครับ รูปทรงคืออะไร ปุ่มไหนใช้ทำงานอะไร นะครับ ไมค์อยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับตำแหน่งการติดตั้ง นี่นะครับ แล้วก็บอกว่า compatible กับอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ก็ จัดว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ ท่านที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ต้องการรับโทรศัพท์ในระหว่างขี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แนะนำนะครับ จะสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันมันเริ่มมีความแพร่หลายมากขึ้น เนื่องจากว่าตอนนี้ วงการ Messenger หรือว่าอะไรต่างๆ ที่ต้องใช้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ มันแพร่หลายมากขึ้นนะครับ รวมถึงส่งของส่งอาหารอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำไว้ตรงนี้นะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ หนึ่งคือการการรับโทรศัพท์ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็พยายามจะหาตัวช่วยให้มากที่สุดเพื่อให้มันปลอดภัยที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้นอกจาก ในกรณีที่มันจำเป็นต้องรับนะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านนะครับจะแนะจะจะนิยมใช้หูฟังบลูทูธแบบที่เอาไว้ฟังเพลงอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปในระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ แบบนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านจะชอบใช้หูฟังบลูทูธแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้รับโทรศัพท์ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย มันก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าพูดถึงแง่ใช้งานนะครับ ไม่ติดว่าถ้าหมวกมันไม่ฟิตมากนะครับ เพราะถ้าหมวกมันฟิตเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่อันนี้ไว้ในหูนะครับ แล้วเราใส่หมวกกันน็อกเข้าไปหนึ่งคือมันกดเนี่ยมันเจ็บนะครับ มันจะเจ็บมากนะครับ คือเราก็ต้องไปเลือกหูฟังไอ้ตัวนี้ที่ตรงนี้มันสั้นๆนะครับ ที่ตัวตัวตรงโคนตรงนี้มันสั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นแหละ แล้วมันก็จะตัวเลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ โดยที่สายมันก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อพูดได้ แต่ว่าสิ่งที่หลาย ๆ ท่านไม่ได้ตระหนักเกี่ยวกับกับเรื่องนี้ก็คือ ถ้าท่านใช้แบบนี้นะครับ ขี่มอไซค์นะครับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วหัวเราฟาดลงไปเนี่ย หมวกกันน็อกมันจะไปกระแทกไอ้หูฟังนี้นะครับ เข้าไปในหูเรา ซึ่งผมว่าก็น่าจะเจ็บมากนะครับ ถึงอันตรายอาจจะทำส่งผลอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อาจจะถึงกับแบบหูโหน่งหูหนวก หรือว่ามันจะแตกเป็นชิ้นเล็ก ๆ เข้าไปกระแทกอัดในหูเลยเราบอกไม่ได้เลยนะครับ คือค่อนข้างอันตรายนะครับไอ้แบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านโดยมากผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านเขาก็สะดวกแบบนี้นะครับ เนื่องด้วย หูฟังแบบนี้นะครับ มันราคาถูกนะครับ มันแบบไปจะไปติด วีโมโต้อะไรมันก็หลายพันนะครับ บางท่านเขาก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่ว่า ก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามันมีตัวเลือกแบบนี้นะครับ แบบชุดที่ผมเอามาเนี่ยนะครับ ก็ติดแบบนี้ดีกว่านะครับ คาไว้ที่หมวกหนึ่งคือแบตมันนานกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ ให้ความปลอดภัยมากกว่านะครับไอ้แบบนี้นะครับไม่แนะนำเลยนะครับอันตรายมากนะครับมันยังไม่เกิดก็เลยไม่ซีเรียสกันนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมั่นใจเลยครับว่าเจ็บมากแน่นอนครับ มันจะกระแทกอัดเข้าไปในหูแล้วตัวมันก็คงจะแตกนะครับแล้วก็เป็นเศษๆเข้าไปในหูเรา นะครับเพราะนั้นทิ้งไปเราจะไม่ทำแบบนี้นะครับยังไงความปลอดภัยมันต้องมาก่อนนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น อตอนนี้เรามีแบบราคาประมาณประหยัดมาให้ลองใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้บลูทูธในหมวกกันน็อกมาก่อนนะครับก็สามารถหาซื้อไปลองกันได้นะครับแบบนี้นะครับราคาไม่แพงแล้วก็ปลอดภัยกว่าไอ้แบบนั้นแน่นอนที่สำคัญแบตมันนานกว่านะครับเราก็จะใช้งานง่ายกว่าด้วย นะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับรวมถึงท่านที่สนใจนะครับก็เช่นเคยนะครับสามารถ ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดไม่สะดวกก็ติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับโดยที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ก็ ไปเลื่อนดูเอาหรือว่าสั่งซื้อกันเอาจากตรงนู้นก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วผมก็จะหาอุปกรณ์ใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ